นายพูนพัฒน์ลีสมบัติไพบูลย์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานในฐานะโฆษกคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.เปิดเผยนะครับว่า ตอนนี้สถานการณ์ค่าเงินบาทอ่อนค่าลงและก็ยังมีเรื่องต้นทุนราคาพลังงานที่ปรับสูงขึ้นจากความต้องการใช้ก๊าซธรรมชาติในตลาดโลกที่เพิ่มขึ้นด้วย ส่งผลกระทบด้านต้นทุนค่าเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า ประกอบกับปัญหาหนี้ค่าเชื้อเพลิงค้างชำระในงวดก่อนหน้า จึงทำให้อัตราค่าไฟฟ้ารอบต่อไปอาจจะต้องปรับเพิ่ม โดยค่าไฟฟ้าผันแปรหรือว่าค่า FT นะครับขึ้นในระดับ 46.83 ถึง 182.99 สตางค์ต่อหน่วยครับ พอเอาไปรวมกับค่าไฟฟ้าฐานที่ 3.7833 บาทต่อหน่วย จึงส่งผลให้ค่าไฟฟ้าเรียกเก็บในงวดกันยายนถึงธันวาคม 2567 เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 4 บาท 65 สตางค์ถึง 6 บาท 1 สตางค์ต่อหน่วยจากงวดก่อนหน้าซึ่งอยู่ที่ 4 บาท 18 สตางค์ต่อหน่วยครับ อย่างไรก็ดีเรื่องนี้กกพ.ก็บอกว่ายังคงตระหนักถึงปัญหาค่าครองชีพของประชาชนและการขับเคลื่อนเศรษฐกิจการค้าการลงทุนของประเทศที่ต้องทำให้เกิดความสมดุลมั่นคงและมีเสถียรภาพดังนั้นสำนักงานกกพ.นะครับจะมีการเปิดรับฟังความคิดเห็นในกรณีต่างๆผ่านทางเว็บไซต์สำนักงานกกพ.ตั้งแต่ 12 ถึง 26 กรกฎาคมนี้ ก่อนที่จะมีการสรุปและประกาศอย่างเป็นทางการต่อไปตามแนวทางดังต่อไปนี้ครับกรณีที่ 1 ผลการคำนวณตามสูตรการปรับค่า FT คือจ่ายคืนภาระต้นทุนคงค้างทั้งหมดค่า FT ขายปลีกเท่ากับ 222.71 ค่าไฟฟ้าเฉลี่ยโดยไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มจะปรับขึ้นเป็น 6 บาท 1 สตางค์ต่อหน่วยนั่นคือกรณีแรก ส่วนกรณีที่ 2 ครับ กรณีถ้าจ่ายคืนภาระต้นทุนคงค้างใน 3 งวดค่า FT ขายปลีกจะเท่ากับ 113.78 สตางค์ต่อหน่วยส่งผลให้ค่าไฟฟ้าเฉลี่ยไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มปรับขึ้นเป็น 4 บาท 92 สตางค์ต่อหน่วย กรณีที่ 3 ครับกรณีจ่ายคืนภาระต้นทุนคงค้างใน 6 งวดค่า FT ขายปลีกเท่ากับ 86.55 สตางค์ต่อหน่วยเมื่อรวมค่าไฟฟ้าฐานที่ 3 บาท 78 สตางค์ต่อหน่วยค่าไฟฟ้าเฉลี่ยจะปรับเพิ่มขึ้นเป็น 4 บาท 65 สตางค์ต่อหน่วยครับ นั่นคือ 3 แนวทางนะครับรอดูครับว่าจะมีแนวทางช่วยเหลืออะไรยังไงกันบ้างไม่งั้นปรับขึ้นเยอะเลยทีเดียวฮะ